ภาพได้ตัดมาในคืนนั้นนะคะนางเอกพยายามพูดคุยเปิดใจกับพระเอกว่าเขาควรระบายพูดคุยมันออกมาบ้างเพื่อให้เธอได้รับรู้แต่ด้วยกำแพงของเขาแล้วมันยากที่จะพังทลายในฉากนี้นะคะนางยังเผยให้เราได้เห็นอีกนะคะว่าสัญญาที่ทั้งสองร่วมกันทำนางเอกของเรายังไม่ได้ตัดสินใจเซ็นมันเธอหัวเสียที่เห็นพระเอกเป็นแบบนี้เธอไม่เข้าใจว่าทำไมพระเอกถึงได้อยากทำร้ายร่างกายเธอทั้งที่เขาก็ดูเหมือนจะรักเธอเธอพยายามอยากจะรู้ปมในใจของเขาซึ่งเขาเองก็ไม่ยอมที่จะปริปากพูดมันออกมาจนสุดท้ายนะคะนางเอกของเราจึงได้บอกกับพระเอกไปว่างั้นก็โชว์จุดมืดที่สุดของเขาให้เธอเห็นออกมาเลยว่าเขาเองจะทำร้ายเธอได้สุดแค่ไหนโดยวิธีการลงโทษของเขาตามที่พระเอกต้องการเพื่อที่เธอจะได้เข้าใจว่าพระเอกรู้สึกเจ็บปวดกับแผลในใจตัวเองมากแค่ไหนนั่นเองพระเอกนะคะเขาได้พานางเอกมาที่ห้องเล่นอีกครั้งและถามเธอว่าแน่ใจนะว่าอยากให้เขาทำแบบนี้นางเอกตอบอย่างมั่นใจว่าแน่